ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นเก็บตัวและคิดมากไป รู้ว่าฉันไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครเข้ามา ปฏิเสธกับทุกทุกคนอยู่เสมอทุกเวลา แล้ววันหนึ่ง ถึงรู้ว่าเธอคือคนนั้น ที่เปลี่ยนแปลงฉันตลอดไป ไม่รู้จริงๆจะจบยังไงแต่ฉันจะลองเดินชนเข้าใส่ต่อให้ใจต้องสลายในตอนสุดท้ายก็ตามความรักชนะความกลัวในใจจะเลวร้ายหรืองดงามฉันต้องตัดสินใจ เมื่อความรักไม่มีที่ให้คำว่ากลัว ไม่รู้จริงๆจะจบยังไง แต่ฉันจะลองเดินชนเข้าใส่ต่อให้ใจต้องสลายในตอนสุดท้ายก็ตามความรักชนะความกลัวในใจจะเลวร้ายหรืองดงามฉันต้องตัดสินใจ เมื่อความรักไม่มีที่ให้คำว่ากลัว ก็รู้ว่าฉันต้องเสี่ยงเมื่อรักใครสัก
ไปหาแม่บ้านเก่งๆแบบนี้มาจากไหนนะครับ ผมจะได้ไปหามาบ้างไง
รู้ว่าไม่ต้องคิด
พูดดีๆนะคะ ฉันไม่เคยส่งประนอมไปสอดแนมใครนะคะ
งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาละเอาละเอาละนี่ อย่าพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย มาเริ่มประชุมกันเลยดีกว่า อ่ะว่าไงล่ะนิชาเป็นคนเรียกประชุมไม่ใช่เหรอแล้ววันนี้จะประชุมเรื่องอะไร
นิชาอยากจะสรุปเรื่องโครงการร่วมใจพัฒนานะคะ แต่คนที่จะสรุปได้ดีที่สุด ก็คงจะเป็นคุณประนอม เริ่มเลยนะคะคุณประนอม ค่ะ
เอ้าประนอม ยืนอยู่ทำไมเราไปนั่งสิ
เอ่อ คือ เราสรุปได้ว่าโครงการร่วมใจพัฒนา จะเริ่มต้นในเดือนนี้นะคะ แล้วก็แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปสรุป พื้นไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ จากการสำรวจพื้นที่ครั้งก่อน เราประมาณการว่าจะสร้างฝายจำนวนสองแห่งบนพื้นที่
เป็นไงประนอม ถึงก็ถอนหายใจเลยเหรอ
ครั้งนี้คุณคงไม่กล่าวหาว่าฉันอยากจะหาเรื่องมาเจอคุณอีกนะคะเพราะคุณเป็นคนโทรเรียกฉันมาประชุมเอง สงสัยคุณจะเป็นฝ่ายที่แอบชอบฉันสักมากกว่ามั้งคะ
ฉันไม่ได้เป็นคนโทรเรียกเธอให้มาประชุมนะ
ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครคะ
นิชาเป็นคนโทร ขอให้คุณพรพันธ์พาเธอมาประชุมด้วย คุณหญิงย่าอยากเห็นหน้าเธอ
แล้วทำไมคุณหญิงนวลแขถึงอยากเห็นหน้าฉันคะ
ก็นิชาสิพูดเรื่องเธอไว้เยอะ ท่านก็เลยอยากรู้จักเธอ ที่จริงเนี่ย ท่านก็แค่พูดเปรยๆไม่ได้จริงจังหรอก นิชาก็อย่างนี้แหละ ชอบทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
ทัศน์ นินทานิชาอีกแล้วนะคะ
ผมไม่ได้นินทาแต่ว่าผมพูดความจริง อ่ะจะให้ผมพูดอีกรอบก็ได้นะ คุณน่ะชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นจนเกินไป
ก็ดีกว่าบางคนที่วุ่นวายแต่กับชีวิตของตัวเองจนลืมคิดถึงคนอื่น
เอาละเอาละกลับไปทะเลาะกันต่อที่บ้านอย่ามายืนทะเลาะกันอยู่ตรงนี้อายคนอื่นเขา ไป แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะหนู
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ ทัดคะ คุณย่าขอเวลาอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็บอกว่าให้เฝ้าคุณไว้ดีๆอย่าให้หายไปไหนด้วยเพราะว่ายังไงยังไงเย็นนี้คุณก็ต้องทานข้าวที่บ้านด้วยกัน
ถึงคุณไม่เฝ้า ผมก็ไม่ได้จะหนีหายไปไหนอยู่แล้วนี่
นิชารู้ค่ะว่าที่คุณมาที่นี่บ่อยๆเนี่ยเป็นเพราะคุณย่าไม่ใช่เพราะนิชา แต่รู้หรือเปล่าคะเขาว่ากันว่าคนที่ชอบอยู่ใกล้คนแก่เนี่ยเป็นคนขาดความอบอุ่น
คุณตั้งสมมติฐานผิดแล้วล่ะ ผมรักแล้วก็เคารพคุณหญิงย่า ผมก็ต้องมาหาท่านบ่อยๆนั่นผิดตรงไหนอ่ะ เอ๊ะคุณอิจฉาผมมากกว่าละมั้ง ที่คุณหญิงย่าท่านรักผมมากกว่าคุณไง
อืม นิชาอิจฉาที่ ท่านทำให้คุณรักได้มากกว่าค่ะ
นิชา
จริงหรือเปล่าคะทัศน์ ที่นิชายุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นจนไม่มีเวลาดูแลคนรอบข้าง มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเลิกกัน เพราะว่านิชาเอาใจใส่คุณไม่พอใช่ไหมคะทัศน์
เป็นเพราะเราสองคนต่างหากเลยนิชา เราต่างยุ่งกับงาน กับครอบครัวตัวเอง จนลืมใส่ใจกันและกัน
ทัศน์คะ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งได้ไหม
เราเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ดีกว่านะนิชา ผมไม่อยากให้คุณต้องเสียใจเพราะผมอีก
อยู่นี่ค่ะคุณน้ำมนต์ คุณน้ำมนต์ลืมไว้บนโต๊ะอาหารค่ะ นี่ค่ะ เออคุณน้ำมนต์คะ วันนี้จะกลับมาเร็วหรือเปล่าคะ
ถามทำไมเหรอคะ พี่นอมมีนัดกับพี่พาดอีกเหรอคะ เชิญตามสบายนะคะ ไม่ต้องห่วงน้ำมนต์หรอก
คุณน้ำมนต์คะ เรื่องนอมกับคุณพาดเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่นอมบอกน้ำมนต์หน่อยได้ไหมคะว่าพี่นอมนัดเจอกับพี่พาดทำไม พี่นอมบอกได้เลยค่ะน้ำมนต์พร้อมที่จะฟังคำอธิบายจากพี่นอม
ก็อย่างที่นอมบอกไงคะ ว่า คุณพาดช่วยแก้ปัญหาบางอย่างให้นอมก็เท่านั้นค่ะ
ปัญหาอะไรเหรอคะ ทำไมพี่นอมไม่มาขอให้น้ำมนต์ช่วยทำไมต้องไปขอให้พี่พาดช่วย พี่นอมตอบไม่ได้ใช่ไหมคะ คงเป็นปัญหาระหว่างพี่นอมกับพี่พาดสองคน คนอื่นไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ น้ำมนต์เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
คุณ นี่คุณตามหาฉันเจอได้ยังไงอะ
สวัสดีครับ
คุณกลับไปเถอะนะคะฉันขอร้องแล้วค่ะ
ผมยังกลับไม่ได้ครับ
นี่คุณ อย่ามาใช้วิธีนี้กับฉันนะมันไม่ได้ผลหรอกฉันเกลียดผู้ชายขี้ตื้อที่สุดเลยกลับไปเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอ่ะฉันจะเรียกตำรวจ
เฮ้ยคุณ ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
นี่คุณบุกรุกมาบ้านคนอื่นเนี่ยยังว่าไม่ผิดอีกเหรอ กลับไปซะ ฉันไม่ต้องการรู้จักกับคุณฉันไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับคุณยิ่งผู้ชายที่ชอบจีบผู้หญิงไปทั่วอย่างคุณเนี่ยฉันเกลียดยิ่งกว่าอะไร
คุณให้โอกาสผมได้อธิบายหน่อยสิครับที่ผมมาที่นี่
ไม่ต้องอธิบาย ฉันไม่อยากฟัง กลับไปเดี๋ยวนี้ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ไปสิ
นี่
ไป
คุณใจเย็นๆก่อนสิครับฟังผมก่อนที่ผมมานี่
ไป
ผมมีธุระ
ออกไปเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้ออก
ยังเอามาผู้ชายเข้าบ้านดูสิ ดูสิเนี่ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันใหญ่แล้วแก นี่ยายนอมนี่นับวันยิ่งแรงขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
เอาไงดีเอาไปบอกคุณพ่อแล้ว
ฉันเห็นแ
คุณคะดูสิคะผู้ชาย
ไปทำงานของพวกเธอได้แล้วไป ไปสิ ประนอม
ออกไปฉันบอกให้ออกไปไงเล่า
คุณใจเย็นๆครับ
ประนอม เธอทำอะไรคุณพงเทพ
คุณพรพันธ์ รู้จักกับผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิคุณพงเทพเป็นแขกของฉัน ว่ายังไงประนอมเธอไปรู้จักกับคุณพงเทพเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
การบ้านอ่ะ เออ ยังไงเอามาด้วยนะ
โอเคได้ได้เดี๋ยว
เออได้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 โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้คุยกันนะเออเดี๋ยวเจอกัน